สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนจัดให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะม่อนจะมาคุยถึงเรื่องแมวไสยเวทนะคะ ซึ่งม่อนเคยกล่าวไว้ว่า แมวไสยเวทเป็นมายังไงนะคะ แมวไสยเวทเนี่ยตามตำราโบราณ ท่านได้กล่าวไว้ว่า แมวไสยเวทคือคนที่เล่นของเนอะเล่นของเล่นคุณไสยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเวลาที่เขาเสียชีวิตแล้วเนี่ย คือจะได้กลับมาเกิดเขาเรียกว่ากลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนาะแต่ก็คือกลับมาเป็นแมว ถามว่าทำไมต้องเป็นแมว แมวเนี่ยก็ต้องมีลักษณะพิเศษคือแมวสามสี ซึ่งก็จะมีอยู่ มีสีขาว สีดำและสีน้ำตาล แต่สีของเขานั้นก็ต้องเด่นชัดนะคะ คือเด่นชัดคือเรามองรู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้คือแมวแมวสามสีเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าคนเคยเลี้ยงแมวสามสีเนี่ย ความฉลาดของเขาหรืออากัปกิริยาของเขาเนี่ย เขาจะไม่เหมือนกับแมวทั่วๆไปเนาะ อันนี้คือแมวสามสี แล้วลักษณะพิเศษของแมวสามสีเนี่ย คือหนึ่ง เขาจะ ค่อนข้างที่จะเข้าใจ เรามากเวลาที่ เราเดือดร้อนเรามีปัญหา แมวสามสีหรือแมวไสยเวท ตัวเนี้ย จะรู้ว่าเฮ้ยเจ้าของมีปัญหานะ เจ้าของเดือดร้อน ถ้ายกตัวอย่างเนาะม่อนก็คือเคยเลี้ยงเนาะเคยเลี้ยง แมวไสยเวทมาเนาะก็ไม่อยากจะเล่าเนาะเพราะว่าถ้าเล่าไปแล้วมันก็เสียใจและเสีย เสียใจเนาะเพราะว่าเขาอยู่กับม่อน มาได้สี่ปีเนาะซึ่ง เราไม่เคยเลี้ยงเขาตอนเด็กเนาะมันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนดวงชะตาต้องกัน แต่ม่อนก็ต้องบอกเพื่อนๆนะคะว่าถ้าใครได้เลี้ยงแมวสามสีเนี่ย เมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยถ้าเขาจะมาให้คุณเรา เขาจะอยู่กับเราไม่นาน เขาก็ต้องมีอันที่ว่าเหมือนมาทำให้เราดีขึ้น เขาก็ต้องไป เนาะถ้าแมวสามสีจริงๆ เขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้ แล้วแมว ตอนเอ่อแมวสามสีเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า แมวสามสีหรือแมวไสยเวทเนี่ย ถ้าตอนมาเขาจะให้คุณ ตอนกลับเขาก็ให้คุณ มันหมายความว่า ตอนที่เขามาเนี่ยเขาจะมีโชคมาให้เรา บางคนถูกหวย บางคน เอ่อมีคนมาใช้หนี้ใช้สินเนี่ยยังไงต้องมี แล้วตอนที่เขาเสียคุณก็ต้องได้เงินจากเขาด้วยเหมือนกัน เนาะมันจะมีหลายๆอย่างเนาะอ่าม่อนก็จะบอกเนาะว่าในกรณีที่ตอนที่เขามาหาม่อนมาอยู่กับม่อนเนี่ย หนึ่ง เราไม่เคยเลี้ยงเขา เขามาหาม่อนที่บ้าน เนาะแมวตัวเนี้ยเขามาหาม่อนเขาพังประตูเข้ามา แล้วเขาก็แบบเหมือนว่ามาอยู่ที่อกเรา แล้วเขาก็ มองเราเนาะแล้วเขาก็ร้องไห้ เราก็ถามว่าเฮ้ยเป็นอะไร เขาก็เหมือนว่าเออเหมือนเขาว่าเจ็บท้องคือ เจ้าของเขาเนาะคือเจ้าของเนี่ยเอาเขาไป ไปเขาเรียกว่าไปฉีดยาพอไปฉีดยาเนี่ยคือลูกเขาก็ตายท้องหมด แล้วทีเนี้ยความที่เราไม่เคยเลี้ยงแมวเราเราไม่รู้นะคะเพื่อนๆเราก็ปล่อยเอาไว้ประมาณวันหนึ่ง จนพี่หนึ่งเขาบอกว่า เฮ้ยพาไปหาหมอตอนนั้นอะสมัยก่อนคือเราก็เราเองอะเราก็ไม่ได้มีเงินเนาะ เออว่าจะพาเขาไปตอนนั้นคือเขาเรียก ที่คลินิกอะก็คือประมาณอยู่เขาเรียกสี่พันห้าเราก็เลยถามว่าหมอลดได้ไหม หมอก็เลยบอกว่า ลดได้ห้าร้อยแล้วกัน แล้วทีนี้เราก็ไปกับพี่อีกคนนึงเนาะเราก็บอกว่าเราก็ขอแบบว่า เออขอขอยืมเงินสัก สักหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกไงขอยืมสักนิดนึงมัดจำหน่อยอะไรเงี้ยเราเราบอกว่าเราจะมัดจำมัดจำอ่ะค่าผ่าตัดเนาะ เหมือนหรือว่าทำคลอดอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เราก็ให้ ให้เงินให้เงินกับหมอไปเนาะแล้วช่วงจังหวะนั้นนะเพื่อนๆคือแมวที่ที่เราไม่เคยเจอกันไม่เคยเลี้ยงเขาเนี้ย เขามองหน้าเราเราก็มองเขาเราก็บอกว่า เราก็ลูบหัวเขาอะเนาะ เราก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกเราไม่เคยได้รู้จักกันแต่วันนี้เราจะช่วยเธอ ต่อไปก็มาอยู่ด้วยกันนะ เราก็เลยกลับบ้านพอกลับบ้านปุ๊บ เราก็ถอดทองไปจำนำเพื่อมารักษาแมวเนาะ ตั้งแต่ครั้งนั้นจนพอเขากลับบ้านเขาก็ให้คุณเรา เนาะถามว่าให้คุณให้คุณแบบไหนเขาก็ไปให้เขาก็มีคนเดินมาเอาลอตเตอรี่มาขายเนาะเขาก็ มากระชากลอตเตอรี่ไปชุดหนึ่ง แล้วเขาก็หายเข้าไปในบ้านจนคนที่ขายลอตเตอรี่เนี่ยเขากลับไปแล้วเราก็เลยคิดว่า เราก็เลยพูดกับเขานะว่า เราแต่เราก็ไม่ได้ตีนะเพื่อนๆคือเราก็ไม่ได้ตีเราก็แค่บอกเขาว่าถ้าไม่ถูกนะมึงกับกูอดตายกันแน่นอนคือพูดแค่นี้เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ไม่ได้รู้อะไรเนาะก็เลยบอกแค่นี้ปรากฏวันหวยออกนะเพื่อนๆคือชุดนั้นทั้งชุดคือเราถูกเนาะก็พอ ตั้งแต่เขามาอยู่กับเราณตอนนั้นเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหมดเนาะแบบหน้ามือเป็นหลังมือหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราไม่มีเงินอะเราก็จะบอกเขาถามเขาเขา รู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอย่างเงี้ยอืม แม้กระทั่งว่าเขาจะคอยมองคอยสังเกตเรา อย่างเช่นว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนะเขาชอบอยู่ในในห้องพระแล้วเวลาที่เขาจะให้เนี่ยให้เลขลิงอะไรเงี้ยเขาจะคาบมาวางอันเนี้ยคือลักษณะเขาว่า แมวสามสีเวลาที่เขามาเขาจะให้โชคคุณแบบไหน แล้วเวลาที่เขาจะไป และตอนที่เขาเสียนะคะเพื่อนตอนที่เขาเสียเนี่ยคือเอ่อก็มีคนเนาะมีคนมาใส่ซองให้นะคะว่าใส่ซองให้ว่าเขาเสียแล้วอะไรเงี้ยคือถามว่าทำไมคนต้องมาใส่ซองให้เจ้ามะเหมียวเนาะซึ่งแมวสามสีของม่อนเนี่ยหรือว่าแมวไสยเวทย์ของม่อนเนาะม่อนตั้งชื่อให้เป็นชื่อ มะเหมียวเนาะเขาก็มาใส่ซองให้ซองเนี่ยก็คือว่าหนึ่ง คนที่มาหาเขาเนาะ แล้วแบบมาขอโชคขอลาภกับน้องมะเหมียวเนาะหรือว่าแมวไสยเวทย์ตัวเนี้ย เขาเคยถูกหวยหรือว่าให้หวยเนี่ยเขาก็มาเอาเขารู้เนี่ยเขาก็เอาเงินมาใส่ซองทำบุญเนาะใส่ซองทำบุญซึ่งม่อนเองอ่ะม่อนจัดงานน้องเนี่ยเหมือนคนม่อนก็มีแบบนิมนต์พระสี่รูปมาสวดมา วางดอกไม้จันทร์มาชักบังสกุลอะไรเงี้ยมา ทำบุญเจ็ดวันอะไรเงี้ยคือแบบเราทำให้เขาแบบนั้นเลยเนาะซึ่งเดี๋ยวโอกาสหน้านะคะม่อนก็จะมาเล่าให้ฟังว่าแมวสามสีของม่อนที่ม่อนเลี้ยงเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยม่อนจะมาเล่าให้ละเอียดแต่วันนี้ม่อนจะมาคุยถึงเรื่องว่าแมวไสยเวทย์แมวไสยเวทย์คือ แมวที่มีลักษณะพิเศษซึ่งลักษณะพิเศษคือหนึ่งแมวตัวเนี้ยได้ร่ำเรียนวิชาคุณไสยเนาะเกี่ยวกับพวกมนต์ดำคาถามาตั้งตอนที่สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วใช้ของพวกเนี้ยผิดประเภทหรือไปทำอะไรที่เสื่อมเสียเนาะเวลาตายมาก็ต้องมารับผลกรรมตรงนี้ไปเนาะก็เลยต้องกลับมาเกิดเป็นแมว ซึ่งแมวตัวเนี้ยต้องรู้ภาษามากกว่าแมว เอ่อเขาเรียกว่าแมวประเภทอื่นเนาะซึ่ง ถ้าเขามาอยู่กับเราเนาะมาให้โชคเราเขาจะเขาก็จะอยู่กับเราเท่ากับที่ เราทำบุญกับเขาไว้เนาะซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าแมวตัวเนี้ยเขาอาจจะมีผลบุญกับเราเมื่ออดีตชาติพอถึงณเวลาเนี้ยเขาก็เหมือนว่ามาสร้างบุญกับเราอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะว่าแมวไสยเวทย์เนี่ยคือแมวที่รู้วิชาอาคมเนาะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะว่าที่บ้านมีแมวสามสีไหม แล้วแมวสามสีของเพื่อนเนี่ย มีลักษณะแบบไหนการจับหนูของเขาเป็นแบบไหน เดี๋ยวโอกาสหน้าม่อนจะเอารูปมาให้ดูนะคะว่าวิธีที่แมวสามสี เขาจับหนูเขาไม่ได้จับเหมือนกับแมวปกติทั่วไปเนาะเดี๋ยวม่อน จะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นลักษณะประมาณไหนนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครเข้ามานะคะม่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะและม่อนก็มีช่องเอ่อเพิ่มเติมนะคะเป็น TikTok Shop นะคะสามารถจะเข้าไปดูได้ในที่ช่องของม่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ